สวได้ลงพื้นที่ไปจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนนะครับ ได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดน่าน เพื่อที่จะติดตามเร่งรัดการปฏิรูปประเทศตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ที่ศาลากลางจังหวัดน่าน ดร.ดาวน้อย สุทธินิพาพันธ์ สมาชิกวุฒิสภา ก็ได้มีการประชุมติดตามข้อเสนอแนะต่างๆ รวมถึงเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ ตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนนะครับ ซึ่งก็ได้ประชุมดำเนินการเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามการทุจริต การประเมินคุณธรรม ความโปร่งใสในภาครัฐ แล้วก็การเก็บข้อมูลเรื่องของรูปแบบวิธีการประเมินด้วยเครื่องมือที่กำหนดนะครับโดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ที่จะประเมินหน่วยงานภาครัฐทั้งหมดประมาณ 8,000 หน่วยงานเนี่ยนะครับ ซึ่งถือว่าอยู่ทั่วประเทศเนี่ยก็จะใช้เป็นเครื่องมือในการกำหนดทิศทางแนวทางในการพัฒนาเพื่อให้ทุกหน่วยงานของประเทศ เป็นหน่วยงานที่มีคุณธรรม แล้วก็มีความโปร่งใสในการดำเนินงานด้วยนะครับ
โดยตัวแทนของเยาวชนนะคะซีโปรเจกต์ค่ะที่ได้ร่วมติดตามการทำงานของสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในครั้งนี้นะคะก็ได้รับฟังความคิดเห็นของผู้ใหญ่แล้วก็ได้รับประเด็นภายในจังหวัดของตนเองรวมไปถึงการที่จะเสนอมุมมองของเด็กแล้วก็เยาวชนค่ะเพื่อพัฒนาไปอีกด้านในการจะสะท้อนถึงปัญหาและก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาในทุกภาคส่วนด้วยค่ะ